ก็ไป ชะอมเด้อ
มันแต่เขารักเรา เสน่ห์
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้า
บอกว่าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้แกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้สดใส่ เห็ด ยูคาหรือว่าอีกอีกซื้อหนึ่งเขาเอ่ยว่าเห็ดขมแล้วกันละกันพี่น้องนี่ เห็ดขมเนี่ยเห็ดยูคาได้ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
นี่เอา
กินซ้ำนี่แหละแล้วแจ่วอัน แจ่วไอ้นี่นะน้ำพริกเอ่อ
เอาหยิบเป็นฝา
น้ำ น้ำพริกอะไรวะ ตาแดงแมงดานี่พี่น้อง จำกับตาแดงแมงดาเอาสอนเธอไป
มาจ้าแซ่บๆต้องกันนะจ้า
แซ่บๆกันพี่น้องอุ้ยขอโซนน้ำก่อนเด้อ
ขอกินหน่อไม้ก่อนเด้อที่เราที่ที่ไม่ต้องเดิน ชิขาดแล้วหรอก
อืม
อืม
น้ำจะนั่งยองเอง
คือแซ่บเนี่ย
ครับ ใส่ใบแมงลักแล้วก็ไป ชะอมเด้อ อืม เห็ดดอกใหญ่มากท่านผู้ชม จะไปทำคลิปข้างนอกก็ฝนก็ ฟ้ามืด ฝนตกมาแฉะหมดเลย
ฝนตกไล่คนกรีดยาง
ไล่คนต่างโกด้วย อืม
ทั้งๆที่มันไม่มีเขาฝนนะ มันแต่เขารักเรา
มีแต่เขากับเธอ เฮ้ย ขอบคุณข้างบ้านแม่นะ ที่ไปรับแม่วันนั้น ไปรับแม่วันนั้นอ่ะ เขาเอาเห็ดให้ถุงหนึ่ง ไปเก็บมา
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน น่ารักที่สุดเลย ไปยืนท้วงเขาไงไปยืนทักเขา เขากำลังล้างเห็ดอยู่ เพิ่นก็เลยเอาเอาเห็ดให้ถุงหนึ่งไปทำ อ๋อ เอามาแกงต้มไปจากตอนไหน
อืม
มันติดอันกับ ใบชะอมไปแน่เลย
<coughs> ชมก็ข้างบ้านใช่ไหม
อมข้างบ้าน
ในสวน
ใบแมงดังหน้าบ้านเนี่ย ข้างๆครัวเนี่ย
ผักสวนครัวเยอะๆจ้า
อืม เออเราไม่กินเห็ดดูอร่อย
บอก มันขม ทำเผ็ด
มันขมนิด
เวลากินน้ำมันขมขม อืม ฝนจะตก
ๆนึกว่าอัน เกินจุดงาน ส่วนแกงเห็ดด้วย ต้นใหญ่มาก อืม เสียงฟ้า
ฉันจะไปดูเรื่องอะไรแล้วบ้างเนี่ย
ฮะ
ฉันจะหนีแล้วเด้
ดูหมูอ่ะ
อืม
ดูหมูดูเนื้อ
แรงมันแรงไม่รู้ อากาศมันแปลก
มันแห้งหน่อยแล้วจ้า น้ำในนางข้นมาก อืม กินกับเจียว น้ำพริกแมงแมงแมงตาแดงแมงลา
ๆจะม้วนขอโทษกันนะ ไปดูหมู
ล้างให้ผู้ชมก่อน
หมูอ้วนขอตัวไปดูหมูกับเนื้อก่อนนะจ้า ฝนที่ตกคำ
ลงเม็ดบ่
บ๊ายบายสวัสดีจ้า ไม่ไม่ ไปกันไปกันไปกัน
ลำบากแล้วชีวิตฉันเนี่ย
สบายหรอ
ลงเม็ดยัง เหลือยินเสียงฟ้าบ่มาจาก กลับได้ยังอ่ะ อ่ะ อืม กินแบบเหมือนเห็ดเผิงเลยพี่น้อง แซ่บจำแจ่วกัน อืม แซ่บ ดอกนี้ใหญ่แห้ง อืม ลูกขานางก็ใหญ่ อืม อืม แซ่บไหมมือจับ อืม เสียงฝ่า อืม กินน้ำหมูเจาะ แซ่บแซ่บ ไปแล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณทุก ไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ